Welcome back to Thai War Machines วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของยุทธวิธีทางอากาศทั่วโลก และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็กำลังให้ความสนใจเป็นพิเศษ เพราะเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ภายใต้ปีกของมันนั้นล้ำสมัยเกินกว่าที่หลายคนจะคาดคิด เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่เพียงแค่สวยงามในรูปลักษณ์ แต่ยังเต็มไปด้วยความสามารถในการหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ การบินระยะไกลและการบรรทุกอาวุธที่ทรงพลังเกินกว่ารุ่นใดที่ผ่านมา หลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนปี สองพันยี่สิบหก ต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่างไรสิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ที่ออกแบบตามหลัก stealth เต็มรูปแบบตัวลำเครื่องมีรูปทรงที่ช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ได้อย่างยอดเยี่ยม พื้นผิวเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ และมีเส้นสายที่เรียบลื่นเพื่อป้องกันการสะท้อนคลื่นกลับไปยังเครื่องตรวจจับของศัตรู สิ่งเหล่านี้ทำให้มันสามารถบินเข้าไปในน่านฟ้าของคู่แข่งโดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่าย ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของภารกิจโจมตีเชิงลึก นอกจากดีไซน์ที่ล้ำสมัยแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ยังมาพร้อมเครื่องยนต์เจเนอเรชันใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม สามารถทำความเร็วได้เกินกว่าความเร็วเสียง พร้อมระบบจัดการความร้อนเพื่อลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ระบบนี้จะช่วยซ่อนลายเซ็นความร้อนจากไอพ่นทำให้ข้าศึกใช้ขีปนาวุธติดตามความร้อนได้ยากขึ้น อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ช่วยให้การบินนั้นมีความเสถียรสูงแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย ภายในห้องนักบินถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อรองรับภารกิจที่ซับซ้อน จอแสดงผลแบบดิจิทัลความละเอียดสูงให้ข้อมูลการบิน การนำทางและการติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถควบคุมอาวุธได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อนระยะไกล ระเบิดนำวิถีแม่นยำ หรือแม้กระทั่งอาวุธยุทโธปกรณ์พิเศษสำหรับทำลายระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู พูดถึงอาวุธกันบ้างเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่นใหม่นี้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่ารุ่นเดิมหลายเท่า แบ่งออกเป็นช่องบรรทุกภายในเพื่อลดการตรวจจับ และปีกสามารถติดตั้งพิเศษสำหรับภารกิจที่ต้องใช้กำลังยิงสูง ช่องบรรทุกภายในนี้ช่วยให้เครื่องคงความล่องหนแม้จะบรรทุกอาวุธเต็มพิกัด อีกทั้งยังสามารถสลับประเภทอาวุธได้อย่างรวดเร็วตามภารกิจ สิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ถูกผสานเข้ากับระบบการบินและการรบ เอ ไอ สามารถประมวลผลข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ วิเคราะห์เส้นทางการบินที่ปลอดภัยที่สุด และแนะนำยุทธวิธีโจมตีที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ยกตัวอย่างเช่นหากเรดาร์ตรวจพบว่ามีภัยคุกคามด้านหน้า เอ ไอ จะเสนอเส้นทางเลี่ยงพร้อมแจ้งเตือนนักบินภายในเสี้ยววินาที ช่วยให้โอกาสรอดพ้นจากการถูกยิงตกสูงขึ้นอย่างมาก ด้านความปลอดภัยเครื่องบินนี้ใช้ระบบป้องกันตัวขั้นสูง ทั้งระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าระบบรบกวนสัญญาณขีปนาวุธและระบบยิงแฟลร์หรือชาฟอร์เพื่อลวงระบบนำวิถีของศัตรู ทำให้ศัตรูยากที่จะโจมตีสำเร็จ อีกทั้งตัวเครื่องยังถูกออกแบบให้สามารถทนต่อแรงระเบิดหรือการยิงเจาะเกราะได้ในระดับหนึ่ง เพิ่มโอกาสให้เครื่องกลับสู่ฐานได้แม้จะถูกโจมตี สำหรับประเทศไทยแม้ว่าเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของเครื่องบินรุ่นนี้ แต่กองทัพอากาศกำลังติดตามเทคโนโลยีนี้อย่างใกล้ชิด เพราะความสามารถของมันอาจเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาหรือจัดซื้ออากาศยานใหม่ในอนาคต ยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศสมัยใหม่จำเป็นต้องมีเครื่องมือที่สามารถปฏิบัติการได้รวดเร็ว แม่นยำและล่องหนจากสายตาข้าศึก ซึ่งเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าตอบโจทย์ทุกข้อ นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าเครื่องบินรุ่นนี้อาจถูกนำไปใช้ในปฏิบัติการร่วมกับโดรนล่องหนยุคใหม่ โดยเครื่องบินจะทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้า ควบคุมฝูงโดรนให้เข้าโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันในเวลาเดียว เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีและลดความเสี่ยงของนักบิน การผสานเทคโนโลยีมนุษย์และระบบไร้คนขับแบบนี้กำลังเป็นแนวทางหลักของกองทัพสมัยใหม่ทั่วโลก เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนปี สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบสื่อสารเข้ารหัสขั้นสูงที่สามารถติดต่อกับฐานบัญชาการได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกตัดสัญญาณหรือรบกวนคลื่น ระบบนี้ใช้ดาวเทียมทหารและเทคนิคการกระจายสัญญาณแบบหลายช่องทางเพื่อป้องกันการดักฟังและรบกวนสัญญาณ ทำให้ข้อมูลภารกิจปลอดภัยตลอดการบิน หลายประเทศเริ่มแสดงความสนใจในเครื่องบินรุ่นนี้เพราะมันสามารถทำให้การป้องกันประเทศก้าวกระโดด ไม่เพียงแต่ใช้โจมตีเชิงรุก แต่ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือป้องกันเชิงรุกในกรณีที่จำเป็น และด้วยการใช้เชื้อเพลิงประสิทธิภาพสูง ทำให้มันสามารถปฏิบัติการได้ในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ในมุมมองของผมความน่าทึ่งของเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน สองพันยี่สิบหก ไม่ได้อยู่แค่ในเทคโนโลยีแต่ยังอยู่ที่วิธีคิดในการออกแบบ ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นเพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับและเพิ่มโอกาสทำภารกิจสำเร็จสูงสุด มันเป็นการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมการบินขั้นสูง วิทยาการคอมพิวเตอร์และกลยุทธ์การรบทางอากาศที่สมบูรณ์แบบ สำหรับคนไทยที่สนใจเรื่องยุทโธปกรณ์ การเรียนรู้เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่ใช่แค่เพื่อความรู้ แต่ยังทำให้เราเข้าใจถึงแนวโน้มการพัฒนากำลังทางทหารของโลก และอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยหันมาศึกษาด้านวิศวกรรมการบินหรือการทหารมากขึ้น เพราะในอนาคตประเทศไทยอาจมีโอกาสพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองเพื่อปกป้องแผ่นดิน ท้ายที่สุดนี้เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนรุ่น สองพันยี่สิบหก เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและยุทธวิธีทางทหารของโลก แม้ว่าในวันนี้มันอาจอยู่ห่างจากไทย แต่การติดตามศึกษาและทำความเข้าใจจะทำให้เราไม่ตกขบวนในโลกที่การป้องกันประเทศต้องวิ่งแข่งกับเทคโนโลยีอยู่เสมอ ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราอาจได้เห็นเครื่องบินล่องหนบินอยู่เหนือท้องฟ้าไทยก็เป็นได้ นี่คือทั้งหมดที่ผมอยากนำเสนอเกี่ยวกับเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนปี สองพันยี่สิบหก ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ